สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้มาพบกับหนุ่มบ้านนากันอีกแล้วครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึง ยางพาราเถื่อนพม่าทะลัก นายทุนลักลอบซื้อนำเข้าสวมสิทธิ์ขายในไทยนั่นเองครับก่อนจะไปฟังรายละเอียดต่างๆก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เจ้าหน้าที่จับยางพาราเถื่อนพม่าขาจุดตรวจด่านจปร.พื้นที่อำเภอกระบุรีจังหวัดระนองเขตรอยต่อกับชุมพรยึดของกลางมากกว่า 29,860 กิโลกรัมโดยก่อนหน้ามีการตรวจยึดมาด้วยอีก 5,731 กิโลกรัมคาดนายทุนลักลอบซื้อก่อนนำเข้าสวมสิทธิ์ขายในไทยนั่นเองครับ เมื่อวันที่ 20 มิถุนาภายใต้อำนาจการของพันเอกอภิชัยเรืองฤทธิ์ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจทหารราบที่ 25 สั่งการให้กำลังทหารกองร้อยทหารราบ 2521 และชุดปฏิบัติการหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 25 ประจำจุดตรวจด่านจปร.พื้นที่อำเภอกระบุรีจังหวัดระนองเขตรอยต่อจังหวัดชุมพรบูรณาการร่วมกับหน่วยงานเกี่ยวข้องตรวจสอบป้องกันปราบปรามการลักลอบกระทำผิดกฎหมายโดยพบรถบรรทุกพ่วง 22 ล้อยี่ห้อฮีโน่สีขาวทะเบียนระนองทราบชื่อคนขับคือนายหนึ่งนามสมมุติอายุ 54 ปีจากการตรวจสอบพบว่าคนขับได้แสดงเอกสารเป็นยางพาราก้อนถ้วยจำนวน 29,860 กิโลกรัมแต่เมื่อเจ้าหน้าที่ทำการเปิดผ้าใบเพื่อตรวจสอบว่าเป็นยางก้อนถ้วยจริงหรือไม่กลับพบว่าเป็นยางพาราชนิดแผ่นดิบตั้งเรียงซ้อนกันอยู่ท้ายรถบรรทุกพ่วงโดยมีผ้าใบปิดครอบท้ายรถเอาไว้นั่นเองครับ จากการสอบถามคนขับรถอ้างว่าตนไม่ทราบว่าเป็นยางพาราแผ่นดิบซึ่งทางร้านขายยางพาราเป็นผู้จัดทำเอกสารโดยตนเป็นเพียงผู้รับจ้างขับรถดังกล่าวอย่างไรก็ตามจากการตรวจสอบเจ้าหน้าที่มีเหตุอันควรสงสัยอาจเป็นยางพาราลักลอบนำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้านโดยผิดกฎหมายเบื้องต้นจึงดำเนินการร่วมตรวจยึดอายัดยางพาราแผ่นดิบดังกล่าวรวมจำนวน 29,860 กิโลกรัมพร้อมกับประสานหน่วยงานเกี่ยวข้องมาตรวจสอบยางพาราทั้งหมดเป็นสินค้าในประเทศไทยหรือมีบางส่วนลักลอบนำจากประเทศพม่าหรือไม่เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปต่อมาพลตำรวจตรีเชิดพงษ์ชิวปรีชา ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดระนองได้รับรายงาน จึงพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลงพื้นที่ตรวจสอบเบื้องต้นพบว่ายางพาราดังกล่าวบางส่วนน่าจะเป็นยางพาราจากประเทศพม่าที่ลักลอบนำเข้ามาผสมกับยางพาราไทย เพื่อตบตาเจ้าหน้าที่ส่วนเอกสารที่คนขับนำมาแสดงที่จุดตรวจ เจ้าหน้าที่จากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้นำไปตรวจสอบว่าเป็นเอกสารออกจากหน่วยงานรัฐจริงหรือไม่ หรือเป็นการสำแดงเท็จ หรือเป็นเอกสารปลอมแปลงเพื่อดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปนั่นเองครับทั้งนี้การลักลอบขนยางพาราเถื่อนจากพม่าในพื้นที่จังหวัดระนองมีมาอย่างต่อเนื่องโดยเมื่อวันที่ 18 มิถุนายนที่ผ่านมาจุดตรวจศิลาสลักด่านจปร.พร้อมด้วยชุดปฏิบัติการหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 25 ก็ได้ตรวจสอบรถยนต์กระบะยี่ห้อโตโยต้ารีโวสีบรอนซ์ทะเบียนชุมพรบรรทุกยางพาราแผ่นดิบคลุมด้วยผ้าใบคนขับชื่อนายเอนามสมมุติอายุ 24 ปีบ้านอยู่หมู่ 5 ตำบลน้ำจืดน้อยอำเภอกะบุรีจังหวัดระนองตรวจสอบพบยางพาราแผ่นดิบน้ำหนักกว่า 5,731 กิโลกรัมโดยนำแสดงเอกสารบัญชีที่มาของยางพารามาแสดงต่อพนักงานแต่จากการตรวจสอบพบว่าเป็นการสวมสิทธิเกษตรกรชาวสวนยางพารา จากการสอบถามนายเอคนขับรถให้การว่าตนได้รับว่าจ้างให้ไปรับยางพาราแผ่นดิบดังกล่าวจากร้านรับซื้อยางพาราในพื้นที่บ้านน้ำแดงหมู่ 5 ตำบลน้ำจืดน้อยอำเภอกระบุรีจังหวัดระนองโดยไม่ทราบที่ไปที่มาของยางพาราแต่อย่างใดจากนั้นเจ้าหน้าที่จึงได้ดำเนินการร่วมกับตรวจยึดอายัดยางพาราแผ่นดิบเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนั่นเองครับโดยช่วงที่ 2 วันที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่สามารถสกัดจับกุมการลักลอบขนยางพาราเถื่อนได้มากถึง 35,591 กิโลกรัมซึ่งขณะนี้ปัญหาการลักลอบนำยางพาราเถื่อนจากประเทศพม่าเข้ามาสวมสิทธิ์เป็นยางพาราเกษตรกรไทยที่มีจำนวนมากโดยเฉพาะในพื้นที่ฝั่งประเทศพม่าและตามแนวชายแดนอำเภอกระบุรีจังหวัดระนองมีทั้งคนไทยพลัดถิ่นชนกลุ่มน้อยและชาวพม่าปลูกยางพารากันจำนวนมากได้ลักลอบนำเข้ามาขายฝั่งประเทศไทยเนื่องจากมีราคาแพงกว่าในประเทศพม่าถึงเท่าตัวจึงทำให้มีการลักลอบยางพาราเข้ามาฝั่งไทยอย่างต่อเนื่องนั่นเองครับ และสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ